สมทรัพย์กรุณธรรมพินิจนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าโพ พร้อมคณะครูข้าราชการของโรงเรียนบ้านท่าโพทุกท่านนะครับท่านกำนันไกรสอนทิพวรรณ กำนันตำบลดงน้อยท่านรองพเยาดุลสิทธิ์ท่านรองธานินแก้วคำรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงน้อย ที่อบต.สุจิน ที่อบต.บุญนำที่อบต.สาคร สมาชิกอบต.ตำบลดงน้อยนะครับ ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสองท่านนะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นช่วยงานอยู่ในโรงเรียนท่านผอ.จเร วุฒิศาสน์โสพล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวัน คณะผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษานะครับคณะครูจาก หลายๆโรงเรียนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับก็ขอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ต้อนรับพี่น้อง
ขณะนี้สจ.
ชาวศิษย์เก่าสิงห์เหลือง
ดำรัสพุทธรักษานะครับ
ทุกท่านเลยด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งที่พวกเรา
ในนามของ พื้นที่อำเภอราชสารได้กล่าวต้อนรับคณะพระป่าที่มาทอด ณ วัด ณโรงเรียน
ได้ร่วมบุญทอดผ้าป่ากันนะครับทราบว่าท่านอิทธิสิริมาถึงก็เป็น
บ้านท่าโพนะครับ โอกาสนี้ก็มีกำนันพเยาดุลสิทธิ์นะครับ
ที่น่าชื่นใจ ที่ พวกเรานะครับในฐานะที่เป็นชาวตำบลดงน้อยนะครับได้
กำนันไกรสอนทิพวรรณ รองธานินแก้วคำนะครับ บุญนำแก้วคำ
รับเกียรติจากกลุ่มศิษย์เก่าสิงห์เหลืองรุ่นที่5นะครับที่มาเป็นเจ้าภาพ
และก็คณะนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพพื้นที่
ในส่วนของอำเภอราชสารเองนะครับในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราก็มีชมรมเนี่ยก็มีสมาชิกซึ่งประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน
ตรงนี้เป็นคณะ ของผู้ที่มาทอดพระป่านะครับ
กำนันนายกอบต.แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะครับเราก็จะประชุมกันทุกเดือนทุกเดือนการดูแลซึ่งมีนักเรียนอยู่ไม่มากนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ42ท่าน42คนก็เป็น โรงเรียนประจำหมู่บ้านเรียนที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่9ตำบลดงน้อยนักเรียนก็เป็นนักเรียนอยู่ที่หมู่ที่9แห่งนี้เท่านั้นนะครับไม่มีนักเรียนหมู่ที่อื่นมาเรียนก็ถือว่าเป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านเพราะไกลจากตัวชุมชนนะครับหนทางที่เดินทางมาก็ค่อนข้างลำบากนะครับก็ถ้าย้อนไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะครับเราก็เดินทางสะดวกหน่อยแต่เนื่องจากตั้งแต่ปี 2554 55 56 เราได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยทำให้ถนนหนทางเกิดปัญหาอีกไม่กี่เดือน ก็คงจะได้ดำเนินการก่อสร้างนะครับเพราะว่าตอนนี้โครงการอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของทางผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่นะครับซึ่ง ผมเองในฐานะที่เป็นสจ.เขตอำเภอราชสารนะครับก็ได้ประสานงานกับทางชมรมพัฒนาคุณภาพการศึกษาในเรื่องของการศึกษาของทุกๆโรงเรียนแล้วนะครับในส่วนของอบจ.เนี่ยก็มีโครงการที่สนับสนุนโรงเรียนหลายๆโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการที่จะส่งเสริมนักเรียนนะครับเรื่องของการจัดกีฬานักเรียนอำเภอราชสารในเรื่องของการเข้าค่ายวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็อีกหลายอย่างที่เป็นงบประมาณของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดวันนี้พวกเรามาถูกทางแล้วครับเพราะว่าลูกๆหลานๆของเรา 42 ชีวิตสิ่งอำนวยความสะดวกต้องการการพัฒนาในเรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็นบุคลากรนะครับ ชมกลุ่มสิงห์เหลืองที่ได้มี จิตที่เป็นกุศลร่วมกันมาทอดนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับพวกเราในวันนี้นะครับ ในส่วนของโรงเรียนเราหลังนี้นะครับก็มีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นอาคารทางด้านซ้ายมือของผมนะครับได้เรียนแล้วเนื่องจากว่า ชำรุดนะครับแล้วก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อนักเรียนและประกอบกับจำนวนนักเรียนเราค่อนข้างน้อยก็ปิดไม่ได้ใช้นะครับซึ่งในที่ประชุมของชมรมของเราท่านอาจารย์สมทรัพย์ก็เคยเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็เคยพูดจะพัฒนาปรับปรุงเป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับซึ่งโครงสร้างยังดีอยู่นะครับวันข้างหน้าอาจจะ ปรับปรุงเป็นอาคารโล่งนะครับเราก็คงจะรื้อแผงด้านล่างนะครับถ้าท่านเดินไปดูจะเห็นว่าเป็นแหล่งที่ เป็นที่ขังของน้ำนะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของแหล่งเพาะเลี้ยงยุงลูกน้ำยุงลายก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของไข้เหลือแต่โครงหลังคาแล้วก็เสานะครับร่มแล้วก็มีเหมือนอาคารอเนกประสงค์เอาไว้ใช้นะครับก็คงจะเป็นงานบุญในวันข้างหน้านะครับถ้าพวกเราจะทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษานะครับทางท่านอาจารย์สมทรัพย์ก็คงจะประสานไปยังกลุ่มสิงห์เหลืองแล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้ได้มามีโอกาสร่วมบุญกันนะครับซึ่งกว่าจะถึงขั้นตอนนั้นท่านอาจารย์สมทรัพย์ก็คงจะต้องหารือกับคณะกรรมการสถานศึกษาแล้วก็หารือกลุ่มศิษย์เก่าสิงห์เหลืองรุ่นที่ 5 อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ มาร่วมทอดผ้าป่าในวันนี้นะครับก็คงจะได้ พบปะเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนะครับในโอกาสที่เป็นมงคลวันนี้นะครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนบารมีขององค์หลวงพ่อพุทธโสธรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราการประทานพรให้กลุ่มศิษย์เก่าสิงห์เหลืองทุกๆท่านตลอดจนทุกท่านที่มาร่วมงานทอดผ้าป่าในวันนี้ประสบกับความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับขอบคุณครับ
ก็ขอ
นะครับก็
ยุติการนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบ แล้วก็ได้เห็นร่วมรู้กัน
ฮัลโหล
ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
นะครับก็ได
สวัสดีครับ อย่าลืม
้
Subscribe เลยครับ
การต้อนรับของท่านส.